โอเค อ่ะ เดี๋ยวทำการเดิน โอ้ my god อะไรวะเนี่ย
ว้าว
ว้าว โอ้โห ดูดิคุณผู้ชมนะครับ
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Cops is filmed on location with the men and women of law enforcement. All suspects are innocent until proven guilty in a court of law.
Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีชีวิตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีน้องๆหนูๆนะครับพี่ๆที่น่ารักทุกคนกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการและเป็นคุณไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการเล่นเป็นตำรวจในเกม GTA V นั่นเองนะครับวันนี้เราก็อยู่กับจ่าตั้มสุดหล่อกันอีกแล้วนะครับกับ อี พี ที่สามร้อยสิบสอง แล้วนั่นเองนะครับเย่นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนสำหรับ episode นี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่พิเศษมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับก็ไม่ได้อยู่กับจ่าตั้มนะครับวันนี้จ่าตั้มนะครับก็ได้รับมอบหมายนะครับให้มาเป็นผู้บัญชาการอของกรมตำรวจนั่นเองนะครับนี่เป็นไงอ่าหรือว่าจะเรียกว่าผบ.ตั้มก็ได้นะครับนี่เลยนะฮะโอ้โห โอเคก็ดูที่ตรงหมวกพี่ได้เลยนะครับอ่าเป็นไงหมวกอย่างเฟี้ยวนะครับ โอเค วันนี้จ่าตั้มนะครับก็มาเป็นผู้บัญชาการนะครับคนใหม่นะฮะหนึ่งวันนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับมีภารกิจเข้ามานะครับเป็นเหตุแบบว่าโอ้โหเหตุแบบว่าสะเทือนขวัญมากๆเลยนะครับเป็นเหตุฆาตกรรมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปตรวจสอบนะครับลงพื้นที่นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับลูกน้องพี่ยังไม่มาเลยโอ้โห โอเคทำไมพวกนี้มันคุยเสียงดังจังเลยวะ โอเคครับไปแล้วก็เดี๋ยวออกไปด้านนอกก่อนนะครับสำหรับรถที่พี่จะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นรถเก๋งนะครับอ่าก็จอดอยู่ด้านบนนะครับ โอเคอ่ะแล้วทำไมตรงนี้มันออกไม่ได้เนี่ยเอา เอา <laughs> โอเคดูเหมือนว่าตรงนี้มันน่าจะบั๊กนะครับ เอาเดี๋ยวออกไม่ได้เอาชิบหายแล้วติด โอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะครับทำการใช้ เมนูนี้แล้วกันเนาะ โอเคดึงตัวออกมาก่อน โอเคครับรถเราก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม นี่คันนี้เลยว้าวนี่ก็จะเป็นคันใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นโตโยต้านี่ครับอ่ารถแบรนด์โตโยต้านะครับอ่ารถเก๋งสี่ประตูนะครับอันนี้ก็จะเป็นสอนอล่มเกล้านะครับอ่าก็จะเขียนอยู่ด้านข้างด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตากรมตำรวจนะครับ แล้วก็มีป้ายด้วยนะครับเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งได้เลย โอ้ เฮ้ยถือว่าเฟี้ยวอยู่นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวขอลองเปิดประตูประตูทั้งหมดดูก่อนสิ โอเคครับก็เปิดประตูเรียบร้อยนะครับอ๋อด้านหลังก็ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ส่วนตรง ด้านหลังนะครับก็จะมีที่กั้นด้วยเนาะเออถือว่าเท่เลยนะครับมีที่กั้นมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนเครื่องยนต์นะครับโอ้ รายละเอียดก็ถือว่าดีอยู่นะเออใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอใช้เป็นอ่ามุมมองแบบนี้ละกันอ่าเดี๋ยวดูคอนโซลด้านหน้าหน่อย โอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแน่เรียบๆง่ายๆนะครับโอ้แล้วก็รถคันนี้นะครับมีเหมือนกับมีซันรูฟอยู่ด้านบนด้วยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวปิดอ่ะประตูทั้งหมดก่อน โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวทำการขึ้นรถกันก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวไฟไซเรนกันดีกว่านะครับนี่หนึ่ง สอง สามอ่านี่ตัวไฟไซเรนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โว้สวยอยู่นะ โอเคแล้วก็ปิดไปก่อนนะครับ โอเคตอนนี้นะครับลูกน้องนะครับยังไม่มาเลยนะครับผบ.นี่คือแบบว่ามาทำงานแต่เช้าแล้วนะเนี่ยเออผู้บัญชาการมาทำงานแต่เช้านะครับคือแบบว่าลูกน้องยังไม่มาเลยนะครับเดี๋ยวพี่อาจจะต้องรอลูกน้องก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้นะครับลูกน้องของพี่นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่ง สอง สามนี่เลยนะครับมาโอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอ่านี่โอเคก็อยู่กันกี่คนวะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าคนเลยนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นเอ่อตำรวจนะครับท่านอื่นนะครับที่จะมาคุ้มกันนะครับผู้บัญชาการคนใหม่นั่นเองนะครับ โอเคพอดีว่าวันนี้ผมได้รับคดีมาใหม่เนี่ยเป็นคดีใหญ่มากๆเลยอ่ะเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมีเหตุฆาตกรรมกันเกิดขึ้นน่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปตรวจสอบนะครับพื้นที่นะครับเอ่อจุดเกิดเหตุนะครับเหตุฆาตกรรมนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงแล้วนะครับโอเคขอทุกคนเตรียมความพร้อมด้วยนะครับดูแลผมด้วยนะเออ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะใช้นะครับรถตำรวจอีกคันหนึ่งด้วยนะครับอ่านี่ขับตามผมไปนะครับ โอเคครับทุกคนไปเราก็เดี๋ยวไปขึ้นรถกันดีกว่านะครับไปไปไป ทำการรีบเข้าไปตรวจสอบพื้นที่กันนะครับเดี๋ยวเอ่อพวกคุณนะครับทำการนั่งรถไปกับผมนี่แหละนะครับเดี๋ยวบางส่วนนั่งรถไปกับผมนะเดี๋ยวผมขับให้นะครับไม่ต้องห่วง โอเค อ่านี่ผู้บัญชาการนะครับขับรถให้ลูกน้องเลยนะครับ โอเคขึ้นมาขึ้นมาโอเคครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวไปนั่งรถกระบะด้านหลังเลยนะครับ โอเคคาดเข็มขัดกันด้วยนะครับทุกคน โอเคตัวไฟไซเรนพร้อมใช่ไหม อ่า โอเคครับไปแล้วก็ไปกันเลยนะครับ let's go โอเคขับตามมานะช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ โอเคครับมาเลยมาเลยเรื่อยๆนะครับ โอเคเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลี้ยวซ้ายตรงนี้ตรงไปยาวๆนะครับ โอเคครับเพื่อนขับตามมาเลย เฮ้ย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 ชนท้ายเอ้า ให้ตายสิเพื่อนขับรถยังไงของแกวะโอ้โห ลูกน้องไม่ได้เรื่องเลยนะครับเดี๋ยวหักเงินเดือนดีไหมเนี่ย โอเคครับเลี้ยวขวานะเพื่อนอ่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขับตามมา โอเค คือแบบว่าขับรถชนท้ายผบนะครับแม่ ลูกน้องทรพี <laughs> โอเคเบรกเบรกเบรกชะลอหน่อยเพื่อน อ่าโอเคครับขึ้นเขาครับ โอเคครับก็คดีนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นคดีอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่ก็ยังไม่ไปถึงจุดเกิดเหตุเลยนะครับไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าเห็นมีการบอกเล่านะครับกันมาว่านะครับคือสยดสยองมากๆเลยนะครับ โอเคก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับเอ้ยกวางกวางโอ้โหเกือบโดนรถชนแล้วไงให้ตายสิ อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อเองนะครับฝากด้วยนะครับทุกคน โอเคดูเหมือนว่าผู้บัญชาการนะครับจับลูกน้องได้สองคนว่ะดูดิ <laughs> โอ้โหนั่งเป็นคนร้ายเลยนะครับ โอ้ยหุยหุย โว้ เย็ดเคแลมโบนะครับจอดสองคันเลย โอเคตอนนี้เราก็ใกล้ถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะครับอ่าอาจจะต้องทำการเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ โอเคครับขับตามมาเลยลูกน้อง ว้าวแลมโบอีกแล้วนะครับโอ้ทำไมคือแบบว่าเมืองนี้นะครับมันคนมันรวยจังเลยวะโอ้โหขับรถตู่กันเต็มเลย โอเคเพื่อนตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะจุดเกิดเหตุนะครับอยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับไป โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราน่าจะจอดรถเอาไว้ตรงนี้ละกันเนาะ โอเคเพื่อนจอดรถชิดขวาเลย อ่าแล้วก็เดี๋ยวทำการ โอเคใช้มุมมองแบบนี้นะครับ อ่าโอเคครับทุกคนลงจากรถได้เลยนะครับ โอเคโอเคโอเคตามมาตามมามาฝั่งนี้ก่อน โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการปิดกั้นพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนเอ่อช่วยหันมาหาผมหน่อยนะครับ โอเคครับผบตรอยู่ตรงนี้นะ โอเคผู้บัญชาการอยู่ตรงนี้เว้ยเฮ้ยหันมาโอ้โหลูกน้องแม่งไม่ฟังคำสั่งเลยอะไรวะเนี่ย โอเคทุกคนอ่ะตอนนี้เรามาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ เอ่ออยู่ในความสงบด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเอ่อเห็นในการแบบเลือดอะไรอย่างนี้นะครับก็อย่าตกใจนะเอออันนี้บอกเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันสยดสยองมากๆเลยนะครับ โอเคครับทุกคนไปเราก็ทำการเข้าไปที่จุดเกิดเหตุกันดีกว่านะครับนะนี่เลยนะครับ โว้วดูเหมือนว่าทางเข้านะครับก็มีเฮลิคอปเตอร์นะครับลงจอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเค ไม่มีใครเคารพผู้บัญชาการเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีตำรวจนะครับนายอำเภอแล้วก็ตำรวจไฮเวย์นะครับมาเฝ้าพื้นที่เนาะ โอเคเพื่อนเดินทางนี้ระวังใบพัดกันด้วยนะอ่า เดินหลบๆใบพัดหน่อยเพื่อนผมไม่อยากเสียพวกคุณไปนะ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับดูเหมือนว่ามีนักข่าวนะครับยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคเอ่อคุณตำรวจผมอยากให้คุณเนี่ย เอ่อบอกนักข่าวด้วยนะครับว่าห้ามเข้าพื้นที่เกิดเหตุนะผมยังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้านะอ่ากันเขาเอาไว้ด้วยนะครับ โอเคทุกคนอ่าเข้ามาด้านในเลย โอเคครับก็ขออภัยด้วยนะครับอ่าบางทีเสียงเฮลิคอปเตอร์นะครับมันก็อาจจะดังนิดนึงนะครับนี่อันนี้ก็มีนายอำเภอนะครับมายืนคุ้มกันด้วยนะครับถือปืนลูกซองนะครับเอาเอาเอา โอ้โห คือแบบว่าลูกน้องมากับผู้บัญชาการนี่คือแบบ ไปเดินชนเขาอีกนะครับแหม ให้ตายสิ โอเคอ่ะเดี๋ยวทำการเดินโอ้ my god อะไรวะเนี่ย
Wow.
ว้าว โอ้โห ดูดิคุณผู้ชมนะครับ เลือดสาดเลยนะครับ โอเคโอ้ยโว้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 พวกคุณอยากเอ่อเข้าไปเหยียบสิให้ตายสิอะไรวะเนี่ย โอเคครับตรงนี้ก็ดูเหมือนว่ามี เอฟ บี ไอ นะครับเข้ามาที่พื้นที่เกิดเหตุด้วยนะครับ อ่าแล้วก็กำลังมีแบบว่าคุณหมอนะครับเอ่อกำลังเก็บหลักฐานนะครับเพื่อเอาไปพิสูจน์หลักฐานนั่นเองนะครับแล้วก็หัวกะโหลกนะครับดูเหมือนว่าจะมีใบเลื่อยนะครับเจาะอยู่ตรงกลางเลยว่ะดูดิเห็นไหม โอเคแล้วก็มีพวกแบบว่าเป็นเศษชิ้นเนื้อนะครับของมนุษย์ด้วยนะครับ โอ้โหกระจายเต็มพื้นเลย แล้วก็มีพบเป็นอาวุธมีดด้วยนะครับโอ้โห โอเคแล้วทำไมไอตัวนี้มันบั๊กวะเนี่ยเอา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 เปลี่ยนสีเฉยเลย <laughs> โอเคแล้วก็เดินมาทางนี้กันดีกว่านะครับโอเคทุกคน เอาให้ตายสิอย่าไปเดินชนพวกเขาสิ โอเคตามมาตามมาอ่านี่ก็คือลูกน้องของพี่นั่นเองนะครับ วันนี้จ่าตั้มนะครับมาเป็นผู้บัญชาการคนใหม่นะครับหนึ่งวันนะครับโอเคก็เนี่ยมารับมอบหมายนะครับมาดูพื้นที่เกิดเหตุนะครับประมาณนี้เนาะเพราะว่าเป็นคดีใหญ่นะครับของประเทศเลยนะฮะ เหตุฆาตกรรมนะครับ โอเคด้านนี้ก็จะมีกรมตำรวจนะครับยืนเฝ้าอยู่เนาะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับโว้ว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 มอไซค์มอไซค์ เฮ้ยไอ้ตายสิ เฮ้ยคุณตรงนี้มันเข้าไปไม่ได้นะ โอ้โหเมื่อกี้ซิ่งแหกด่านเข้ามาเลยนะครับ โอเคเพื่อนจัดการมันหน่อย โอเคไปเราก็เดี๋ยวกลับไปที่รถของเราก็ดีกว่านะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็เดี๋ยวปล่อยนะครับให้เป็นหน้าที่นะครับของเอ่อ ท่านอื่นไปนะครับที่แบบว่าเขามาเก็บหลักฐานนะครับแล้วก็ไปพิสูจน์หลักฐานนะครับว่าเอ่อไอคนที่ตายเนี่ยนะครับไอสองคนเนี่ยหัวกะโหลกเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอะไรประมาณนี้ โอเคเพื่อนอ่ะวิ่งออกมาวิ่งออกมา โอเคลูกน้องคือแบบว่าวิ่งมาอย่างเร็วเลยนะครับวิ่งมาวิ่งมา โอเคมากันครบหรือยังเนี่ยสามคนสามสี่ห้านะครับ โอเคแล้วไอ้คนนู้นเอาเอา มันออกมาไม่ได้คุณผู้ชม โอเคเพื่อนทางนี้เดินมาเร็วๆ โอ้โหเดี๋ยวหักเงินเดือนดีไหมเนี่ยให้ตายสิ โอเคครับทุกคนไปแล้วก็ทำการขึ้นรถกันดีกว่านะครับอ่าเร็วไปเร็ว
This is uh nine nine. I um I've got an engine left unattended in a baby carriage.
โอเคครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย let's go let's go
All right, uh, disregard the motor's here. Over.
โอเคครับไปตอนนี้เราก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าโอเคตอนนี้เราก็ทำการลงพื้นที่นะครับดูจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้เอ่อตำรวจท่านอื่นนะครับเก็บหลักฐานไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เขามารายงานกับผมอีกทีนึงนะครับว่าเป็นใครนะครับคนที่ตายนะครับ
ปัง On the bridge. We got a got a lot of people
อ่าไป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 
a couple of members on ground.
โอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีภารกิจอะไรเข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะพาลูกน้องนะครับไปทำภารกิจด้วยเลยละกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราทำการเข้าวอวิทยุตำรวจก่อนละกันเนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวทำการเอ่อเข้าตรวจสอบนะครับรถมาแตงด้านหน้าหน่อยไหม ดูทรงเขาขับเหมือนแบบน่าจะเมาหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอเคแล้วก็เรียกเลย เอ่อรถมาสแตงด้านหน้าครับเดี๋ยวจอดชิดขวาด้วยนะครับ โอเคทุกคนลงจากรถได้เลยไป สวัสดีครับคุณโอ้ไม่ต้องตกใจนะครับพอดีว่าผมเป็นผู้บัญชาการคนใหม่นะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเอกสารทั้งหมดหน่อยนะครับ
Yep, Kifflom.
โอเคขอด้วยเอ่อบุคคลนะครับปฏิเสธเพื่อที่แสดงใบประกันนะครับ แล้วทำไมรถของคุณมันยกเยกยกเยกวะเนี่ย เอ่อเดี๋ยวรบกวนนะครับลงจากรถหน่อยนะครับ โอเคแล้วก็ตัวเอ่อคนนั่งมาด้วยนะครับ โอเค
Hold it!
ลงมาหน่อยนะครับ โอเคแล้วทำไมรถ มันยังโยกยังโยกอยู่วะ
The fuck was that?
โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการคุมตัวนะครับผู้ชายนะครับอ่ะไปไว้ตรงนู้นก่อน
Stand by!
เอ่อสังเกตจากอาการนะครับมีพิษจากสารแอลกอฮอล์นะครับ เอ่อดูเหมือนว่าคนขับนะครับน่าจะเมาหรือเปล่านะครับ โอเคก็พาตัวมาไว้ตรงนี้ก่อน โอเคแล้วก็ส่วนคุณยายคนนี้ด้วยนะครับโอ้โหเรียกคุณยายเลย โอเค
Sometimes life just seems a little too real, you know?
โอเคครับอ่าแล้วก็ปล่อยตัวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวส่วนรถเอ่อมาสแตงของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการขยับนิดนึง โอเค อ่ะหายโยกเยกแล้วนะครับนี่โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการตรวจสอบนะครับรถมาสแตงก่อนเลยแล้วกันเนาะอันดับแรกนะครับ
Target vehicle license plate zero one Henry Victor Lincoln six seven eight. Target is ten four.
โอเคครับก็ดูเหมือนว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประกันเนาะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าขับรถไปชนใครเข้ามาเนี่ยนะครับประกันไม่มีด้วยนะครับชิบหายเลย โอเคแล้วก็ค้นรถด้วยแล้วกันเนาะ โอเคครับ ในรถก็เบาะด้านหลังมีมีดอ่ามาเชเต้ด้วยนะครับโว้วเจออาวุธมีดด้วยว่ะ โอเคเราก็เดี๋ยวทำการตรวจสอบผู้หญิงคนนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ เออเดี๋ยวผมขอดูบัตรประชาชนหน่อยนะครับ อ่าโอเคครับ
Yep, Kifflom. Thanks.
โอเคลูกน้องอ่าช่วยคุ้มกันพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการค้นตัวกันนะครับ อ่านี่โอเคครับต้องให้ผู้บัญชาการนะครับลงมือด้วยตัวเองนะครับ โอเคครับก็ไม่เจออะไรนะครับ โอเคแล้วก็ทำการทดสอบสารแอลกอฮอล์ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ลูกน้องจัดการดีกว่า โอเคลูกน้องจัดการหน่อยสิ นี่ โอเค
Appreciate it.
โอเคครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
Whoa, shit.
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวทำการทดสอบสารเสพติดกันด้วยนะครับ โอเคเพื่อนจัดการอีกรอบ
Thanks.
โอเคครับเจอหรือเปล่าโอเคครับก็ไม่เจอนะครับอ่าเดี๋ยว คุณเอ่อผู้หญิงนะครับยืนอยู่นี่ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนตัวผู้ชายนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการค้นตัวกันนะครับ โอเคครับอยู่เฉยๆด้วยนะครับให้ความร่วมมือด้วยนะฮะ โอเคก็ไม่เจออะไรนะครับ อ่ะแล้วก็ทำการทดสอบสารแอลกอฮอล์ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวให้เพื่อนจัดการดีกว่า โอเคเพื่อนจัดการหน่อย
Thank you.
โว้ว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  สองร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเยอะมากเลยนะเนี่ยให้ตายสิ โอเคแล้วก็ทำการทดสอบสารเสพติดกันด้วยนะครับ
Thank you.
โอเคครับก็ไม่เจอนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ทำการเอ่อเขียนใบสั่งก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวทำการบันทึกคดีก่อนเลย โอเคเอ่อคนขับอายุสามสิบสี่นะครับสร้างรายการจับกุมก่อนเลย เอ่อสารเสพติดไม่เจอนะครับแต่ว่ามีอาการมึนเมานะครับ อ่ามีความมึนเมาในที่สาธารณะอ่าก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เอ่อขับรถขนาดอ่าก็ ประมาทหวาดเสียวแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็ขับรถประมาทนะครับประมาณนี้แล้วก็ส่งค่าปรับไปเลย โอเคเอ่อดูเหมือนว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่เอ่อโชคดีของคุณนะครับพอดีว่าผมเพิ่งได้รับตำแหน่งมาใหม่เนี่ยเออ โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวจะทำการไม่จับอ่ากลุ่มนะครับคุณละกันเนาะเดี๋ยวเราจะทำการเรียกรถแท็กซี่ให้นะครับ เอ่อฮัลโหลครับขอรถแท็กซี่มาที่นี่หน่อยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการคุมตัวไปไว้ด้านนอกก่อน อ่านี่เลยตอนนี้รถแท็กซี่ก็มาแล้วนะครับ ทางนี้เลยครับ โอเคเชิญครับ
Just remember, it's always four twenty.
โอเคแล้วก็ส่วนตัวเอ่อผู้หญิงคนนี้นะครับคุณยายคนนี้นะครับ โอเคแล้วก็ทำการอ่าให้เขาเดินตามเรามาก่อนโอเคครับเดี๋ยวเดินตามผมมาหน่อยนะ โอเคอ่าพอดีว่าผู้ชายคนเมื่อกี้นะครับเขาเมาเนี่ย โอเคแต่ว่าเดี๋ยวผมเรียกรถแท็กซี่ให้เขากลับไปบ้านแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณเนี่ยอาจจะต้องขับรถมัสแตงของเขานะครับกลับไปเนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวให้เขาขับไปเลยแล้วกันเนาะ โอ เคครับไป
Next time you're going downtown.
Oh, Lord.
โอเคครับขับรถดีๆนะครับ อ่าโชคดีนะครับคุณยาย โอเคเกมค้างเรียบร้อย โอ้ my god เกมค้าง
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้พี่ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมปกติแล้วนะครับเมื่อกี้อยู่ๆนะครับเกมมันก็เด้งนะครับหรือว่าเกมแคสนั่นเองนี่ครับอ่าโอเคครับก็ขอกำลังใจนะครับจากคุณผู้ชมหน่อยนะครับที่น่ารักทุกคนหน่อยนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะเออนะครับเดี๋ยวส่วนคลิปหน้านะครับไม่รู้ว่าพี่เนี่ยจะมาเป็นผู้บัญชาการอีกหรือเปล่านะครับก็ติดตามกันดูนะครับวันนี้ก็มาเป็นผู้บัญชาการนะครับวันแรกนั่นเองนะครับพาลูกน้องมาด้วยนะครับหรือว่าตอนนี้นะครับตอนนี้เรายังอยู่ในหน้าที่นะครับก็อาจจะเรียกกับเอ่อเป็นลูกน้องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราออกงานกันแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเป็นเพื่อนๆกันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคไปทำการขึ้นรถกันดีกว่านะครับ โอเคครับขึ้นมาขึ้นมา โอเคแล้วก็ส่วนผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับก็ขับรถนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคไปแล้วก็ไปจากตรงนี้กันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับสามสิบแล้วนะครับ
Uh, caller didn't know the number.
โอเคเพื่อนกลับมาขับ
Said it's uh, the first apartment on the left after the staircase.
มา โอเคครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีภารกิจเข้ามานะครับอยู่ทางด้านข้างเลยนะครับโอเคครับรับทราบ เอ่อตอนนี้นะครับเราได้รับรายงานมาว่านะครับมีโจรเนี่ยไปขโมยรถตำรวจมานะครับ โอเคทุกคนเตรียมความพร้อมด้วยนะครับไปไปไปวนรถกลับวนรถกลับ
All units, I got a woman on the line saying someone is out uh, digging in her garden, stealing her vegetables.
ไปเร็วไปเร็ว โอเคนี่เลย นะครับเจอ
Copy that.
แล้วนะครับอยู่นี่เลย
You're on your
โอเคไปทำการเข้าจับกุมเขากันนะครับ เฮ้ยหยุดอยู่นี่เลย โอเคอุ้ยอุ้ยใจเย็น
Northbound, driving a, uh, Stolen police vehicle in, uh,
โอเคครับยังไงยังไง
Hills.
โอเคไปไปอ้าวชนรถตำรวจด้วยกันนะครับเรียบร้อย
Uh, possible one forty-eight in Vinewood Hills.
โอเค อยู่เฉยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
Target last seen heading west in Vinewood Hills.
โอ้โหให้ตาย สิ
Target last seen heading west on foot in Vinewood Hills.
โอเคครับเราก็ปิด กั้นพื้นที่เรียบร้อยนะครับ
Attention, this is dispatch. We are code four. No further units required.
โอเคแล้วก็เดี๋ยวปิดกั้นพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับอ่ากั้นป้ายเอาไว้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวส่วนรถตำรวจนะครับที่เขาขโมยมานะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการยึดเอ่อไปไว้ที่สอนอก่อนเลย เอ่อแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งรถยกนะครับขนาดเล็กมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับเปลี่ยน
Tow truck. Assistance required. Vinewood Hills.
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวส่วนอ๋อคนนี้นะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับไม่ยอมเชื่อฟังไงไม่ยอมหยุดนะครับวิ่งหนีนะครับเพื่อนเราก็เลยทำการยิงนะครับทันทีเลยนะครับ โหดมาก โอเคแล้วก็ทำการเรียกรถพยาบาลก่อนเลยนะครับเออแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งรถพยาบาลมาที่เกิดเหตุ ด้วยนะครับเปลี่ยน
Attention Unit one, Lincoln eighteen. Citizens reporting a suspicious vehicle in, uh, Vinewood Hills.
โอเคครับตอนนี้คุณหมอก็วิ่งมาแล้วนะครับทางนี้เลยครับ โอเคตอนนี้เพื่อนเราก็อยู่กันครบอยู่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าคน
Stay calm. I can save you.
โอเคครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะฟื้นหรือเปล่านะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็กำลังปั๊มหัวใจอยู่นะครับอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ โอเคดูเหมือนว่าเขาฟื้นนะครับอ่าก็เดี๋ยวพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับโอเคปะทุกคนทำการกลับไปที่สอนอกันดีกว่านะครับไปเร็วไปเร็วขึ้นรถกัน
Jesus Christ!
โอเคครับทุกคนปลอดภัยใช่ไหม ไม่ได้รับลูกหลงนะครับอ่าถูกยิงใช่ไหมโอ้โหเพราะว่าเมื่อกี้ก็สาดกระสุนนะครับใส่ผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับไปหลายนัดมากๆเลยนะครับ โอเคโอ้โหด้านหน้ารถติดเอ่อเดี๋ยวเบี่ยงขวาหน่อยแล้วกันนะครับโอ้ยไอ้ตาย สิ
We've got a Grand Theft Auto on, um,
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
North Contour Avenue, east of, um, Gentry Manor Hotel in, uh...
โอเคเพื่อนเรามาได้หรือเปล่าวะเนี่ย โอเคครับเพื่อนขับรถมาเลยโอเคไปแล้วก็ทำการกลับไปที่สอนอกันดีกว่า let's go หลบไปครับหลบไปครับขอทางด้วยนะครับ ไป โอเคครับแล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่สอนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวจอดรถเอาไว้ตรงนี้เลยโอเคปลดคาดเข็มขัดด้วยนะครับ
Unit seven eight, are you on the
อ่ะแล้วก็เพื่อนเราด้วยนะครับ โอเคเพื่อนเอ่อมาจอดรถชิดๆหน่อย โอเคแล้วก็ลงจากรถกันได้เลยนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาช่วยคุ้มกันผมนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับถ้าเกิดว่าผมมาเป็นผู้บัญชาการอีกรอบนึงนะครับก็ผมอยากจะเชิญเอ่อชวนพวกคุณนะครับมาร่วมงานกับผมนะ โอเคก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปเลิกงานแล้วก็กลับบ้านกันก่อนนะครับ
We have on uh, Melrose Avenue, East.
โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ อี พี ที่สามร้อยสิบสองนี่นั่นเองนะครับวันนี้จ่าตั้มนะครับก็มาเป็นผู้บัญชาการคนใหม่นั่นเองนะครับโอ้โหคลิปนี้ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับในการเป็นผู้บัญชาการนั่นเองนะครับโอเคลูกน้องก็ป่วนซะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวส่วน อี พี หน้านะครับไม่รู้ว่าจะได้เป็นตำรวจแบบไหนนะครับก็ติดตามกันดูนะครับส่วนคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยละกันนะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเรานั่นเองนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆ
Area Area ที่ห้าสิบเอ็ดได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ห้าสิบเอ็ดได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวยเกินไปยังไงทำ